รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่นี่คือศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังเฉลิมราช หกสิบ ปีค่ะ คำว่าตานังเลนังนะคะเป็นภาษาบาลีค่ะซึ่งมีความหมายโดยรวมว่าที่นี่คือศูนย์ปฏิบัติธรรมอันเป็นที่ต้านทานอันเป็นที่หลบซ่อนหรือหลีกเร้นในภัยจากสงสารค่ะ ส่วนคำว่าเฉลิมราช หกสิบ ปีนะคะมีความหมายว่าเป็นการเฉลิมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชครบ หกสิบ ปีค่ะ การเดินทางมาถึงที่นี่นะคะนอกจากที่เราจะมาตามคำสอนของหลวงพ่อแล้วนะคะที่ท่านได้แสดงไว้ไม่ว่าจะจากการเทศนาธรรมหรือว่าจากหนังสือที่ท่านได้แสดงไว้ต่างๆมากมายนะคะแต่เรามาที่นี่ค่ะด้วยเพราะมีสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นที่หลวงพ่อได้แสดงไว้และได้สั่งสอนไว้นั่นก็คือแนวทางและวิธีการปฏิบัติที่ทำตามตามพุทธดำเนินหรือพุทธวิธีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานค่ะซึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติในทางสายตรงสายเอกและสายเดียวโดยไม่ต้องไปเริ่มต้นที่สมถะซึ่งถือว่าหากเราจะเปรียบเป็นการเดินทางก็เป็นการเดินทางที่เป็นการเดินทางที่ตรงรวดเร็วและสะดวกไม่ต้องอ้อมหรือแวะไปในทางไหนค่ะ เป็นการเดินทางสู่พระนิพพานนั่นเอง หลวงพ่อที่เราเอ่ยถึงก็คือพระครูประหลัดประจักษ์สิริวัณโณ พระภิกษุผู้ริเริ่มและก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังเฉลิมราช หกสิบ ปีแห่งนี้ ด้วยจิตวิญญาณของการเป็นครูและเป็นผู้ให้ สั่งสอนวิถีแนวทางและการปฏิบัติที่ถูกต้องเพื่อความหลุดพ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อพระครูประหลัดประจักษ์สิริวัณโณ ได้สร้างอาคารที่พักและศาลาปฏิบัติธรรมที่มีชื่อว่าศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติวัดพันหลังณบ้านพันหลังในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อใช้อบรมวิปัสสนากรรมฐาน แต่ต่อมาเมื่อมีพุทธศาสนิกชนสนใจใคร่ปฏิบัติธรรมมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นจนสถานที่ไม่เพียงพอ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงได้ผู้มีจิตศรัทธาได้ถวายที่ดินให้ใหญ่ขึ้นจำนวนถึง ห้าสิบสี่ ไร่สามงาน แปดสิบ ตารางวา เพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ที่กว้างขวาง สะดวก สบาย สงบ เป็นที่อันสัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ในวันเพ็ญเดือนมาฆะอันตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงได้มีพิธีวางศิลาฤกษ์จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่และใช้ชื่อว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังเฉลิมราช หกสิบ ปี คำว่าตานังเลนังเป็นภาษาบาลีเป็นคำนิยามของพระนิพพานคำว่าตานังหมายความว่านิพพานปกป้องบุคคลให้พ้นจากอบายเป็นต้น คำว่าเลนังหมายความว่า ทำเป็นที่หลบซ่อนหรือหลีกจากภัยในสงสาร รวมคำว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังหมายความว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมอันเป็นที่ต้านทานเป็นที่หลบซ่อนหรือหลีกเร้นในภัยสงสารส่วนคำว่าเฉลิมราช หกสิบ ปีคือการเฉลิมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปี ปัจจุบันศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังเฉลิมราช หกสิบ ปีคือพื้นที่อันสัปปายะสงบสะอาดท่ามกลางความสบายและเรียบง่ายโดยมีอาคารรองรับดูแลให้ความสะดวกแก่ผู้มาฝึกปฏิบัติธรรมประกอบไปด้วยอาคารจิตตปริโยทปนศาลาหนึ่งหลัง ระเบียงคด ศาลาสอบอารมณ์หกหลัง กุฏิสำหรับพระสงฆ์และคฤหัสถ์จำนวน เก้าสิบเอ็ด หลัง อาคารต้อนรับศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังเฉลิมราช หกสิบ ปี ศาลารับอาหารสามหลัง ห้องพักวิทยากรสี่หลัง กุฏิรับรองพระเถรานุเถระและพระวิปัสสนาจารย์สามหลัง ศูนย์กลางของศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้คือจิตตปริโยทปนศาลา มีความหมายว่าสถานที่อันเป็นที่ชำระใจให้หมดจดผ่องใส ภายในอาคารประดิษฐานองค์พระประธานที่มีพุทธลักษณะงดงาม และถูกต้องตามมหาปุริสลักษณะ และทรงมีพระปิติธิกะหรือกระดูกสันหลัง ที่สร้างขึ้นจากแก่นไม้ขนุน พระนามว่าพระภาวนาปรคูสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความหมายว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้บรรลุถึงที่สุดแห่งฝั่งของสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา สิ่งที่พิเศษสำหรับองค์พระประธานองค์นี้ คือจะมีพระหทัยบรรจุไว้ภายใน ที่สร้างขึ้นจากทองคำประดับเพชร พลอย และทองคำขาว และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับพระธาตุของพระอรหันตสาวกเป็นจำนวนมาก และมีจารึกโอวาทปาติโมกข์สามข้อ ซึ่งถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจให้ผ่องใส ด้านนอกจิตตปริโยทปนศาลา จะเห็นศาลาสอบอารมณ์ ซึ่งตั้งอยู่ทั้งสี่มุม เพื่อใช้เป็นที่สอบอารมณ์โยคีผู้ปฏิบัติธรรม บริเวณด้านหน้า ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปปางลีลา มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งนำมาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย จิตตปริโยทปนศาลาถูกแวดล้อมด้วยระเบียงคดและลำน้ำสายเล็กๆ เมื่อข้ามสะพานทางทิศใต้จะพบกุฏิปฏิบัติธรรม ซึ่งเข้าได้เฉพาะผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้นจำนวน สามสิบหก หลัง ภายในกุฏิมีตู้เย็น เตียง พร้อมชุดเครื่องนอน พัดลม และมีห้องน้ำในตัว ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
ไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหน วันนี้ลูกค้า True เพียงมี True ไอ ดี Application ก็ตอบโจทย์ได้หมดทุกไลฟ์สไตล์ ให้คุณเข้าถึงทุกแอปพลิเคชันจาก True เก็บข้อมูลได้บนคลาวด์แบบไม่จำกัด คุ้มสุดกับสิทธิพิเศษแบบไม่มีวันหมดทุกที่ใกล้ตัวคุณ ชำระค่าบริการต่างๆ ได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว ดาวน์โหลดแอปและลงทะเบียนด้วย True ไอ ดี วันนี้รับทันที True Point หนึ่งร้อย คะแนน พิเศษยิ่งขึ้น ลูกค้า True Move H สี่จีรับชมภาพยนตร์จาก
ไบรท์เจอมาหมดทุกรูปแบบแล้วค่ะอยู่คนเดียวก็เป็นบัณฑิตได้
H Movie ฟรี True ไอ ดี เติมเต็มความสุขทุกไลฟ์สไตล์ที่เดียวจบ ครบทุกความต้องการ
เอ
มาแล้ว
ไหนบอกจะ smart car มารับ นี่ก็รถคันเดิม
เดี๋ยวดู นี่ไง สี่ จี Car Wi-Fi
ครั้งแรกในไทยกับอุปกรณ์ สี่ จี Car Wi-Fi ที่จะเปลี่ยนสัญญาณ สี่ จี ให้เป็น Wi-Fi ออนไลน์ได้ทุกที่ พิเศษรับอุปกรณ์ สี่ จี Car Wi-Fi ฟรี เมื่อเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิม พร้อมรับเน็ต สี่ จี แบบ non-stop เพิ่มฟรี สี่สิบ กิกะไบต์ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ บนเครือข่าย สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H
พร้อมไหม ผมพร้อมสนั่น แล้วทีมพี่ล่ะ
เออ คอยดู เตรียมจัดเต็มให้มันสนั่น
มิก้า คุณล่ะ พร้อมแล้ว ผมขอเสียงเชียร์ดังๆเลยครับ เอาให้มันสนั่น แล้วพวกคุณล่ะครับ จะรออะไร
กล่อง True Digital เอช ดี ทู เขาจัดโปรใหม่สนั่นบอลไทยถึง สามสิบ เมษายนนี้ ดูฟรีไม่มีรายเดือนซื้อมาติดเลย ซื้อกล่อง True ดูบอลได้ชัวร์
องค์พระภาวนาปารคูสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระประธานสีทองสุกปลั่ง งดงามในพุทธลักษณะ ที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาและพระพุทธบารมี แต่การที่ได้เห็นองค์พระพุทธรูปนี้ ก็ยังไม่ชื่อว่าได้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนต่อเมื่อบุคคลใดเห็นธรรม บุคคลนั้นชื่อว่าได้เห็นตถาคตองค์จริง อันหนึ่ง ว่าเรานี้สามารถเห็นรูปเห็นนามตามความจริงที่ปรากฏด้วยตัวของเรา ก็ชื่อว่าเราได้เห็นพระพุทธเจ้าองค์จริงแล้ว วิธีการนั้นก็คือ ต้องปฏิบัติจริง จนสามารถยังวิปัสสนาญาณให้เกิดขึ้นได้
พอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว องค์จริงอ่ะสองพันกว่าปีแล้วเนาะ แต่องค์แทนเนี่ย หลังจากที่ท่านปรินิพพานไปแล้วธรรมะที่องค์สมเด็จพ่อทรงตรัสไว้ตลอดสี่สิบห้าพรรษา สี่สิบห้าพรรษาเนี่ย เมื่อเป็นพระไตรปิฎกก็สามปิฎกเมื่อพูดถึงนิกายก็ห้านิกาย เมื่อพูดถึงองค์ก็มีนวังคสตุมีเก้า พูดถึงธรรมขันธ์ก็ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์อันเนี้ยเป็นองค์แทน ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย เป็นศาสดาเป็นองค์แทน และที่เรามาประพฤติปฏิบัติเราเจริญตามสติปัฏฐานสี่ เราก็ชื่อว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ติดตามเราทุกก้าวเลย ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอพองหนอยุบหนอคูหนอเหยียดหนอเนี่ยพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ละองค์ที่เป็นองค์แทนเนี่ยท่านติดตามเราอยู่เป็นประจำและอาศัยพระพุทธเจ้าองค์แทนที่เราทำตามท่านเนี่ย ก็เป็นปัจจัยให้เราเข้าถึงสู่พระพุทธเจ้าองค์อะไร ห้าองค์จริงเนี่ยสององค์นี้ท่านเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันเนาะ
การเจริญวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางสติปัฏฐานสี่เป็นทางเดียวที่เราสามารถเกิดปัญญาแตกต่างจากการเจริญสมถะอย่างสิ้นเชิง แต่สมถะนั้นจะสามารถเกื้อกูลให้เข้าสู่วิปัสสนาได้ แต่ไม่สามารถได้เห็นปัญญาดังเช่นการปฏิบัติวิปัสสนา ทำความเข้าใจโดยง่ายก็คือ การเจริญสมถกรรมฐานนั้นแปลว่าความสงบจากกิเลสมีปรากฏเกิดขึ้นมาก่อนการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า แม้พระมหาบุรุษเมื่อครั้งที่ต้องเพียรพยายามให้บรรลุธรรมก็ได้เจริญสมถะมาก่อน แต่การเจริญสมถกรรมฐานนั้นมีมากถึงสี่สิบวิธีการเพื่อมุ่งให้ได้มาซึ่งตัวสมาธินั่นเอง
วิปัสสนาเมื่อแยกบทได้สองบทด้วยกันคำว่าวิปัสสนานะวิบทหนึ่งปัสสนาบทหนึ่งวิแปลว่าพิเศษปัสสนาแปลว่าความเห็นแจ้ง นะความเห็นแจ้งฉะนั้นคำว่าวิปัสสนาแปลว่าความเห็นแจ้งเป็นพิเศษ วิปัสสนาเนาะ โบราณอาจารย์ท่านให้ความให้ความหมายว่าวิเสเสนะปัสสตีติวิปัสสนาว่า ธรรมใดที่มีความเห็นแจ้งเป็นพิเศษธรรมนั้นชื่อว่าวิปัสสนาตัวของวิปัสสนาก็ได้แก่ปัญญา เนี่ยเป็นตัวของวิปัสสนา นะคือตัวปัญญาทีนี้ตัวปัญญาเนี่ยฉะนั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานมุ่งให้ได้มาซึ่ง ปัญญาจำไว้เนาะ วิธีที่จะทำให้ปัญญาเกิดวิปัสสนาเกิด มีกี่อย่าง ฮะ อ่ามีสองอย่างคืออะไร รูปกับนามหรือกายกับใจ รูปกับนามนี่จัดเป็นวิธีออกไปย่อยก็คือเป็นสติปัฏฐานเท่าไหร่ สติปัฏฐานสี่ฉะนั้นสติปัฏฐานสี่ย่อมาจากไหน อ่าก็แยกมาจากกายกับใจนั่นเองรูปกับนามนั่นเองเนาะ
การเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี้เองถือว่าอุบัติขึ้นมาพร้อมๆกับการเกิดขึ้นของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและประกาศวิถีทางการพ้นทุกข์ดังเช่นพระพุทธองค์ให้เราทุกคนได้ดำเนินรอยตามและสิ่งที่ผู้ปฏิบัติทุกคนกำลังดำเนินตามในทางสายเอกเพื่อความหลุดพ้นนี้ก็คือวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางสติปัฏฐานสี่นั่นเอง
ตอนนี้เรามาเจริญอะไรเอ่ย สมถะหรือวิปัสสนา อ่าเรามาเจริญวิปัสสนาฉะนั้นใครที่ใจฟุ้งซ่านห้ามบ่นนะ แม้ตั้งใจมาจะให้ใจเป็นสมาธิมันชอบคิดโน่นคิดนี่ไปโมโหใจอีกหาว่าฟุ้งซ่านเนี่ย อันนั้นแสดงว่าติดสมถะมาอีกแล้ว พอจะมาทำกรรมฐานก็จะต้องให้ใจสงบ แต่พอมาทำมาทำกรรมฐานเพื่อให้ใจสงบเนี่ยถูกต้องตามวิปัสสนาไหม ไม่ถูกนะเพราะว่าอารมณ์ของวิปัสสนาฟุ้ง ก็เป็นอารมณ์กรรมฐานของวิปัสสนาได้ฟุ้งขึ้นมาเมื่อไหร่กำหนดว่าไง ฟุ้งหนอฟุ้งหนอนั่นนะได้สบายเลยเขาไม่โกรธนะ ไม่โกรธไม่เกลียดเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นฐานให้วิปัสสนาเกิดได้ทั้งนั้นเลย
การเจริญสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานมีวิธีการสองหลักใหญ่ๆคือหนึ่งต้องตัดสองต้องละ การตัดก็คือการตัดปริโภทหมายถึงการตัดเครื่องกังวล ทั้งกังวลเล็กๆน้อยๆหรือที่เรียกว่าขุททกะปริโภท หรือเครื่องกังวลมากที่เรียกว่ามหาปริโภททั้งสิบอันได้แก่ความกังวลต่อที่อยู่อาศัยเป็นต้น ด้านหลักของการละเช่นการละความมานะทางธรรมหมายถึงละความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนหรือการยกตัวเทียบตนกับผู้อื่นเป็นต้น สำหรับหลักการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางสติปัฏฐานสูตรมีหลักง่ายๆคือการฝึกปฏิบัติให้มีสติรู้ตัวอยู่ทุกขณะ ทั้งการยืนเดินนั่งนอนหรือการทำกิจสิ่งใดก็ให้รู้ตัวตามดูอยู่กับปัจจุบันทั้งการเจริญวิปัสสนากรรมฐานหรือการกำหนดในอิริยาบถย่อยเช่นการไปเข้าห้องน้ำการไปส่งอารมณ์การรับประทานอาหารหรือการดื่มน้ำปานะเป็นต้น
ในการเจริญสติปัฏฐานสี่ อีบทย่อยบทหนึ่งที่ถือว่า เป็นอีบทที่สำคัญ นั่นก็คือการรับประทานอาหาร หรือว่าสำหรับพระเขาเรียกว่าการฉัน ฉะนั้นเวลาฉันก็ดี เวลาที่จะเดินไปฉันก็ดี ก็จะต้องกำหนดในหมวดของอิริยาบถย่อย ท่านถือว่าการฉันอาหารนี้เป็นหมวดของอิริยาบถย่อย ซึ่งกำหนดต้องกำหนดให้ละเอียด ตั้งแต่การเดินไป ไปตักอาหารก็ดี เวลาจะตักข้าวใส่ปาก หรือว่าการกำหนดอารมณ์ อื่นๆที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราทานอาหารในระหว่างที่เคี้ยว ในระหว่างที่กลืนจนกระทั่งทำกิจอื่นๆในห้องอาหาร ที่ญาติโยมเห็นอยู่เบื้องหลังในนี้ ทั้งหมด ฉะนั้นเราจะต้องทำให้ช้า แต่ว่าไม่ช้ามาก ก็คือพอประมาณ ที่เราทำช้าที่สุดก็คือ การนั่งรับประทานอาหารบนโต๊ะ ซึ่งส่วนนั้นจะเป็นส่วนที่เป็นส่วนตัวของเรา แต่ในขณะที่ตักอาหารยกหนอไปหนอตักหนอเนี่ย ไม่ต้องช้ามากเอาแค่หนอเดียวก็พอแล้วก็พยายามเก็บสายตานะ มองเดินก็มองแค่สี่ศอก แล้วก็เวลาเรานั่งก็มองแค่ประมาณศอกหนึ่ง อันนี้ก็คือ หลักโดยย่อ ของการรับประทานอาหาร
True Move Edge ห่วงใยคนไทยทั้งประเทศ วันนี้ลูกค้าที่ใช้เครื่อง เก้าร้อย ไม่ต้องกลัวไม่มีสัญญาณ เปลี่ยนมาใช้ True Move Edge รับซิมฟรี หรือมือถือฟรี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมที่ True Shop เซเว่น อีเลฟเว่น และตัวแทนจำหน่าย True ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ
เพลินกับ True ที่ Absolute You สุขภาพดีด้วยโยคะ ท่าบิดตัวช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญลดอาการท้องผูก ช่วยให้เลือดลมดีลดการเกิดสิว ผิวพรรณดูสดใส ลูกค้า True Card รับสิทธิ์เล่นฟรีตลอดปี หรือซื้อ สิบ คลาสฟรี สิบ คลาส ในราคาพิเศษ อยากให้คุณมาสุขภาพดีกับ True Fit and Firm กันตลอดปีนี้เลยครับ
การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางสติปัฏฐานสี่มีวิธีการโดยลักษณะทั้งการกราบ การนั่ง การเจริญวิปัสสนา โดยมีขั้นตอนในการตามดูตามรู้ ตามความเป็นจริงทางกาย จิต และธรรม
เคลื่อนหนอ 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 จะจัดผ้าจะจัดอะไรก็นะให้ยกหนอไปหนอจับหนอดึงหนอนะขยับก็ขยับหนอขยับหนอ อันนี้ก็คือการจัดร่างกายของเรา ให้อยู่ในท่า ที่เหมาะสมที่เราจะกราบสติปัฏฐาน อันนี้เขาเรียกว่านั่งท่าเทพธิดา ขาจะ พับกันในลักษณะอย่างนี้นะ นั่งท่าเทพธิดานี้ถ้านั่งได้ก็จะเป็นท่าที่ดีนะจะนั่งได้นานไม่เจ็บเท้า นะแต่ถ้านั่งไม่ได้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ พอนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มือวางไว้ที่หน้าขาเหมือนเดิมก่อนที่จะกราบนะ อันนี้ก็คือท่าของการนั่งท่าเทพธิดา ถ้าดูด้านหลัง ก็จะเห็นเท้า ชัดเจนขึ้นในลักษณะอย่างนี้นะ วางพับช้อนกัน ท่านี้เขาเรียกว่าท่านั่งเทพบุตรนะ จากนั้นเราก็หลับตาหลับหนอยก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 หนอถูกหนอ ยกหนอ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 ถูกหนอ พนมมือให้เป็นรูปดอกบัวขึ้นหนอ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 ศีรษะตั้งตรงๆนะ ถูกหนอ ข้าพเจ้ากราบพระพุทธนึกในใจก่อนนะ จากนั้นก็น้อมตัวลง หัวแม่มือจดหน้าผากตลอดนะ ลงหนอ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  ลงหนอลงหนอถูกหนอ เงยหนอ เคลื่อนหนอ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 คว่ำหนอคว่ำหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ ลงหนอลงหนอถูกหนอ เงยหนอเงยหนอเงยหนอ พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ เคลื่อนหนอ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  พลิกหนอพลิกหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอ ลงหนอถูกหนอ ขึ้นหนอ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 มือแนบหน้าผากตลอดนะทั้งขึ้นทั้งลงนะ ขึ้นหนอตั้งกายให้ตรง
ทุกท่านสามารถศึกษาวิธีการกราบ การนั่ง และการเดินสติปัฏฐาน ตลอดจนการกำหนดในอิริยาบถย่อยในลักษณะต่างๆได้ โดยวิธีการสาธิตอย่างเต็มรูปแบบ ที่สื่อการเรียนรู้ของศูนย์ปฏิบัติธรรมตานางเลนางเฉลิมราช หกสิบ ปี วิธีการปฏิบัติที่แท้จริงนั้นก็คือ การที่เราต้องสนใจเอาใจใส่ และดูแลตัวของเราเองค่ะ ทุกท่านสามารถทำได้นะคะ อย่ากังวลว่าเราจะไม่สามารถทำได้เลย ทุกท่านมีสิทธิ์ทำได้แน่นอนค่ะ เพียงแค่เราเริ่มที่จะน้อมกายและใจเข้ามาเริ่มต้น แล้วก็ให้เวลากับการฝึกปฏิบัติอย่างจริงจังค่ะ สำหรับท่านใดที่ประสงค์ไปศึกษาและปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง สามารถดูรายละเอียดตารางอบรม และการรับสมัครได้ที่เว็บไซต์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมตานางเลนางเฉลิมราช หกสิบ ปี ซึ่งจะระบุช่วงเวลาการจัดอบรม และสามารถเลือกได้ตามวันเวลาที่สะดวก และโหลดใบสมัครพร้อมกรอกรายละเอียด และแนบเอกสารประกอบด้วย รูปถ่ายหนึ่งนิ้วหนึ่งใบ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาหนังสือสุทธิสำหรับพระภิกษุสงฆ์ ซองเปล่า จ่าหน้าซองถึงตนเอง พร้อมติดสแตมป์สามบาทหนึ่งดวง แล้วส่งใบสมัครและเอกสารได้ที่สำนักงาน หรือทางไปรษณีย์ในวันที่เปิดรับสมัคร โดยทางศูนย์จะไม่รับพิจารณาใบสมัครที่ส่งก่อนกำหนด และไม่รับสมัครทางโทรศัพท์และโทรสาร การตอบรับของศูนย์นั้นจะพิจารณาจากใบสมัคร และส่งใบตอบรับให้แก่ผู้สมัครที่ได้รับการพิจารณาแล้วก่อนวันเปิดอบรมภายในเวลาหนึ่งเดือนโดยผู้สมัครที่ได้รับใบตอบรับจากศูนย์ต้องยืนยันหรือยกเลิกการปฏิบัติด้วยตัวของท่านเองทางโทรศัพท์ทางหมายเลขโทรศัพท์นี้ ผู้ที่ไม่ยืนยันถือว่าสละสิทธิ์สำหรับกรณีที่ติดสำรองสามารถติดต่อสอบถามก่อนเปิดอบรมสิบวัน ทุกท่านสามารถติดต่อศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังเฉลิมราชหกสิบปีได้ตามที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์นี้หรือเดินทางไปยังศูนย์เพื่อติดต่อด้วยตัวของท่านเองโดยสามารถเดินทางทางรถได้โดยสะดวก หากเริ่มออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ที่ถนนท่าแพ วิ่งข้ามแม่น้ำปิงโดยใช้ถนนเจริญเมืองและถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หกไปทางถนนบ้านต้นเปามุ่งไปยังตำบลบ้านต้นเปาตรงไปประมาณหกกิโลเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ตำบลสำราญราษฎร์เพียงสองร้อยเจ็ดสิบเมตรก็จะพบศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังเฉลิมราชหกสิบปี
สนับสนุนโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ